สวัสดีค่ะ ชื่ออินนะคะ สุภอร ชวโนทัยค่ะ เป็น co-founder ของแบรนด์ Côte d'Soleil นะคะ แบรนด์ Côte d'Soleil คือ Coastal Destination for Conscious Design and Approachable Luxury ค่ะ เสื้อตัวนี้เลยค่ะ ชื่อ VieShirt นะคะ มี 2 สีนะคะ สีขาวกับสีน้ำตาล อยู่ในคอลเลกชัน Resort Wear ของเรานะคะ รุ่น CiliaOnePiece นะคะ มีทั้งหมด 4 สีค่ะ แล้วก็ทุกคนคือชอบมาก เพราะว่าด้วยทรงที่แบบไม่ได้ดูโป๊เกินไป แล้วก็สามารถปรับสายได้นะคะ แล้วก็ผ้าก็คือเป็น jacquard terry คือเป็น terry ที่ลงลายริบค่ะใช่ค่ะ รุ่น KaiaTwoPiece นะคะ อยากให้ทุกคนมาลองใส่ดูนะคะ เพราะว่าออกแบบมาให้สามารถปรับเข้ากับหลายรูปร่างค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ Vivre นะคะ เป็นผ้า contour knit ที่เราตั้งใจหามานานมากๆเลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้คือได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ ก็รู้สึกภูมิใจมากที่สามารถหาผ้ามา แล้วก็สามารถทำ lab dip สีที่ตรงใจลูกค้าได้ค่ะ คอลเลกชัน Resort Wear นะคะ มี 2 อันก็คือเป็นกางเกงตัวนี้ชื่อ Le Pants นะคะ ด้วยความที่เราอยากจะทำให้กางเกงเนี่ยใส่ได้หลายไซส์นะคะ การออกแบบช่วงกระดุมแล้วก็pattern คือยากมาก แล้วก็เสื้อตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ New Shirt คือทำเสื้อให้แบบสามารถใส่ไปทะเลใส่ใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกแบบนั้นมาก Resort Wear ทั้งคอลเลกชันก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สินค้าที่มีรูปอยู่ในโซเชียลมีเดียเยอะที่สุดก็คือรุ่น Questa นี้นะคะ คือรุ่นนี้คือได้รับการตอบรับดีมาก และมีคนใส่เยอะมากๆ โดยเฉพาะดาราอะไรต่างๆนะคะเซเลบริตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แอบยังไม่มีใครได้เห็นเลยนะคะ <laughs> แต่ก็คือเป็นรุ่น knitwear ที่กำลังจะออกค่ะ คือ knitwear เนี้ยคือทำยากมาก เพราะว่าเราพยายาม explore การทอที่เรายังไม่เคยรู้จักอะไรเงี้ย คือจริงๆมันก็มีการแบบว่าลองทำ R&D มาเยอะอะค่ะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนลองติดตาม เพราะว่าเป็น knitwear ที่ตอบโจทย์คนที่ชอบ beach destination อย่างนี้จริงๆค่ะ รุ่นมารินนะคะ มารินก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันเคยเป็นรุ่นที่มีเป็นผ้า contour knit ด้วยค่ะ คือรุ่นนั้นนะขายหมดไปแล้ว ก็เลยไม่สามารถเอามาโชว์ได้ แต่ว่าคือตอนนี้คือเรามี Exclusive กับ Pomelo ก็คือจะเป็นอีกผ้าอีกแบบหนึ่งเป็นผ้า terry แต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันทรงแบบเดียวกัน แต่ว่ามีขายที่ Pomelo ค่ะ คือรุ่น Celine One Piece เลยค่ะ เป็นรุ่นที่แบบยังมีคนชอบอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นคอวีแล้วก็ข้างหลังแบบเปิดไม่ลึกมากนะคะ ก็คือทั้งคนที่แบบว่าต้องการตอบโจทย์ที่แบบจะต้องเก็บสะโพกหรือว่าเก็บหน้าอกหรือว่าต้องการส่วนเว้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รุ่นนี้คือตอบโจทย์มากแล้วก็ใส่แล้วก็ดูตัวเพรียวขึ้นค่ะ เป็นรุ่นล่าสุดนะคะ CiliaOnePiece ชิ้นนี้ก็ราคา 2,540 บาทค่ะ เป็นรุ่นนี้ค่ะ Sable Two Piece นะคะ Sable เนี่ยก็คือจะราคาอยู่ที่ 1,740 บาทค่ะ สินค้าใหม่ล่าสุดก็ นี่เลยค่ะ knitwear ที่บอกไปนะคะ ก็มีเป็นเสื้อกับกางเกงค่ะ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ